บ้านเรามีแต่ควายมีแต่ควาย แล้วต้องต้องแต่งเพลงนี้หรือเปล่าเนี่ย บ้านเรามีแต่ควาย
คุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กันแบบเรื่องควายควาย ผมกับคุณแหลมเรามาดูควายกัน
ควายควาย
ที่สำคัญเนี่ย เรามีเพลงเกี่ยวกับควายด้วย ใช่ไหม
เคยมีนะแต่ว่า
เคยมี
เนื้อเนื้อเพลงจะจำได้ไหมเนี่ย
คุณผู้ชมครับเรื่องของนักดนตรี กับเรื่องของควายเนี่ย เพลงเพื่อชีวิต เนาะ เพลงเพื่อชีวิตนี่ก็จะใช้ควายมาเป็นสัญลักษณ์ของแรงงานเยอะ
คนกับควาย
เออ
คาราวานก็ยังคนกับควาย
ใช่ไหม
อ่า
ก็ใช้พวกควายนะครับ มาเขาเรียกเป็นสัญลักษณ์ของคนใช้แรงงาน
โควีกับควายควายกับควาย
ก็มีแต่ควายควายควายเท่านั้นก็มีเออคุณผู้ชมครับนี่คือ
ควายเออก็มี
เจ้ากระทิงแดง ผมกับคุณแหลมมายืนอยู่ตรงนี้แล้วมาเล่นกีตาร์มาเล่นแบนโจกันอยู่
ดูความสูงครับดูความสูง
อ่ะเข้าไปเข้าไปหน่อยฮะ
ดูความสูงนะครับผม
อืม เป็นไงฮะใครสูงกว่าระหว่างคุณแหลม
ผมสูงกว่า
กับกระทิงแดง <laughs> ตัวนี้
ผมสูงกว่านิดนึง
เป็นไง นะฮะ ดูฮะคุณผู้ชมนี่คือควายงาม จากฟาร์มของเออุดร
เออุดรควายงาม
ควายงาม สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปขี่ควายเล่นดนตรีกันแต่เนี่ยมาแนะนำไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วมันสวยงามมากทีเดียวตัวนี้มูลค่าตอนนี้นะเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้
ผมว่านะ
ผมว่า
ไปขายสวน ไอ้ต้นสักมา ทั้งหมดที่มีสวนอินทผลัม
ไม่พอมั้งผมว่า <laughs> ไม่พอไม่พอ
ไม่พอคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามเราไปฮะเราจะไปดูควายกันต่อฮะ ตามไปเลย